วันนี้เราได้รับพระกรรมฐานแล้ว เราได้รับศีลแล้ว เราได้มีเจตนามีความศรัทธาที่จะ มา ปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระอรหันต์พระอริยเจ้าครูบาอาจารย์ท่านได้ รับช่วงการเผยแพร่ธรรม พระธรรมของพระพุทธเจ้าไว้ไว้ยังไง พวกเราก็ได้มารับ โอวาทธรรม คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการมาปฏิบัติกรรมฐานนะ เมื่อเรามาปฏิบัติกรรมฐานแล้ว เราจะได้พัฒนาชีวิตจิตใจของเราให้ดีขึ้น สติปัญญาความดีงาม มันก็จะได้มันก็จะดีขึ้น นะเอาใจใส่ตัวเองเหมือนกับว่า ฝึกให้ตัวเราเองให้มีคุณภาพ คุณภาพกายคุณภาพจิต แต่ก็ว่าคุณภาพกายก็เหมือนกับว่าถ้าเราเนี่ยเป็นคนแพ้บ้าง มีโรคภัยไข้เจ็บอ่อนแอ เป็นโรคความดันเบาหวานหัวใจอะไรต่างๆอย่างนี้นะ เรามาฝึกเพื่อให้สุขภาพกายมันดีขึ้น การอยู่การกินการหลับการนอนการพัฒนาจิตใจของเราให้มันดีขึ้น ผลของการภาวนาก็เหมือนกับว่า ได้ธรรมะได้ธรรมโอสถ รักษากาย ได้ธรรมโอสถรักษาใจด้วย รักษาจิตใจของเรา เมื่อรักษากายดีแล้ว คนข้างนอกเขาก็เล่นกีฬา พัฒนากายมากมาย มีการเอ็กซ์ไซส์หรือว่าออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพดี มันมีมากมาย เครื่องยารักษาโรคก็มีมากมาย สุขภัณฑ์ดีๆก็มีมากมาย ร่างกายที่สมบูรณ์ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ในสมัยนี้มันก็ดีกว่าคนยุคเก่ายุคโบราณ แต่คนเหล่านี้ก็ยังมีกิเลสอยู่นะ คนเราเนี่ยมียังมีกิเลสอยู่จนถึงทุกวันนี้ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงธรรมะ นี้ให้แก่เรา เราทั้งหลายก็ในฐานะที่เป็นมนุษย์เป็นพุทธศาสนิกชน เป็นชาวพุทธ ก็ได้อาศัย หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น นำเอาหลักธรรมนั้นมาปฏิบัติปฏิบัติ ไม่ เอามาประพฤติปฏิบัติก็จะทำให้สภาพจิตใจของเราดีขึ้นนะ พระพุทธศาสนาของเรานั้นสอน หลัก พระพุทธเจ้าสอนหลักธรรมเนี่ยให้เราลงมือทำ ตนเองเป็นตนแลเป็นที่พึ่งของตนนั่นแหละ มันไม่เหมือนกับศาสนาอื่นที่เขาสอนว่า ให้มีศรัทธาอย่างเดียว ทุกสิ่งทุกอย่าง พระเจ้าเป็นผู้บันดาลให้ นี่นี่หลักคำสอน ของเราเหมือนกับว่าสอนให้เราพึ่งตัวเอง เอาใจใส่ดูแลตัวเอง ก็เมื่อเหตุนี้เราจะต้อง ฝึกเพื่อให้เรามีสติ สัมปชัญญะ มีความเพียรความอดทน เกิดขึ้นได้ในตัวเราเอง นะ ไม่ใช่ว่าจุดธูปจุดเทียนไหว้ขอไหว้ขอ ไม่ใช่ว่าไปอ้อนวอนร้องขอจากพระพุทธรูปจากพระธาตุเจดีย์ จากต้นโพหรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆรูปเคารพรูปเหมือนอะไรๆก็ไปขอหมดอ่ะ ไม่ใช่อย่างนั้นเพราะเราจะพูด จุดมุ่งหมายของเราคือ ให้เป็นไทย ให้เรานี่เอาใจใส่ดูแลตัวเองอย่างนี้ ละ ความ คิดที่จะไปเป็นผู้ขอ เราเป็นผู้ทำเป็นผู้ได้ เราเป็นผู้ทำมากกว่าผู้ขอนะ ขอให้เรานั้นได้รู้ถึงคุณค่า ของหลักธรรมเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนให้เรา พึ่งตัวเองเอาใจใส่ตัวเองด้วยความเพียร ด้วยความศรัทธาด้วยสติปัญญา นี่เป็นหลักธรรมที่เราจะฝึก แต่ว่าถ้าธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น จะต้องสอนให้แก่คนที่ มีจิตใจที่ เข้มแข็งและมีศรัทธากับตัวเอง มีความรู้สึกที่ดีกับตัวเอง ให้มากกว่า เราจะสอนตัวเองอย่างไรล่ะให้ เรามีสติมีสมาธิปัญญาเกิดขึ้น เราจะต้องสอนตัวเองให้ มีความภาคเพียรเกิด ความดีงามตัวนี้มันจะเกิดขึ้นกับเรานะ เราทั้งหลาย เราทั้งหลายนะ ถ้าเราทั้งหลายเนี่ยได้ตั้งใจฝึกไว้ ฝึกตัวเองดีแล้วเนี่ย เราจะต้องใช้เวลากับตนเองมากหน่อย หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงเราจะใช้เวลาภาวนากี่ชั่วโมง นะ ในหนึ่งชั่วโมงเรามีหกสิบนาที เราจะใช้เวลากี่นาที ในหนึ่งนาทีมีหกสิบวินาทีเราจะใช้เวลากี่วินาทีกับการภาวนานะ นับตั้งแต่วินาทีเลย ในหนึ่งนาทีเนี่ย เราจะใช้เวลาแห่งการภาวนา เต็มหกสิบวินาทีไหม ในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะใช้เวลาแห่งการภาวนาเต็มหกสิบนาทีไหม ในหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่เราจะใช้เวลาภาวนาเต็มยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ไหมล่ะ ไม่ได้นะ ทำไม่ได้ ในหนึ่งชั่วโมงจะทำให้เราภาวนาได้ทั้งหกสิบนาทีก็ไม่ได้ แต่ในหนึ่งนาทีเนี่ยเราจะใช้เวลาภาวนาให้เต็มหกสิบวินาทีได้ไหม เป็นไปได้ ใช่ไหม เนี่ยเป็นการฝึก ให้เรามี พุทธิภาวะทางที่ดีงาม ให้เกิดขึ้นกับตัวเราเองนะ เอาใจใส่ ดูแลตัวเองอย่างนี้ ฝึกฝนอารมณ์อย่างนี้นะ เนี่ยการภาวนา มันเหมือนกับที่ถ้าเราเทียบกันก่อนเอาเม็ดผลไม้ เอามาเพาะ เมื่อมันได้ความชื้นที่เหมาะสม รากมันก็งอก ยอดมันก็แทง รากงอกยอดแทงแสดงผล คือ เม็ดผลไม้นั้นสมบูรณ์ สมบูรณ์ในฐานะที่มัน มันรากมันงอกยอดมันแทง ถ้ารากและยอดเนี่ยมันสมบูรณ์ขึ้นมาล่ะผ่านไปสามวันห้าวันเจ็ดวัน มันก็เกิดต้นกล้า ต้นกล้าขึ้นมา ต้นกล้ามันสมบูรณ์แข็งแรง เราบ่มเพาะมันในเรือนเพาะชำ มันโตเป็น อ่าเป็นคืบเป็นศอกขึ้นมาล่ะ มันจะต้องใช้เวลาเนาะ ถ้าต้นพืชที่ มีต้นที่เติบโตช้ามันจะต้องใช้เวลา หลายวัน ถ้ามันโตเป็นศอกเป็นคืบมันก็ใช้เวลาหลายวันเป็นเดือน อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเรา ปล่อยมันโต ในเรือนเพาะชำนั้นไม่เอาไปปลูกนอกพื้นที่ในเรือนเพาะชำมันก็ไม่เติบโต มันก็ไม่แข็งแรง แต่ต้นนั้นถ้าเราปล่อยเอาไปปลูกนอกเรือนเพาะชำ อาศัยแสงแดดอากาศเป็นธรรมชาติ อาศัยธรรมชาติเติบโต มันก็ใช้เวลาหลายเดือนหลายปีให้จะเติบโตขึ้นมาได้ มีลำต้นมีดอกมีผลขึ้นมาได้ นี่แหละมันจะได้ให้ เนื้อแก่นดอกผลขึ้นมาได้ มันไม่ใช่ว่า เรามาปฏิบัติเหมือนกับว่า เหมือนกับ ให้เราคิดถึงเรื่องของนิทานเรื่องหนึ่งนะ เนี่ยนิทานเรื่องสังทองอ่ะ พระสังเนี่ยเอามือจุ่มลงไปในบ่อทองมือก็เป็นทอง เป็นทองทันที เป็นทองทั้งตัวอย่างนี้นะ นี่มันเป็นแบบแบบเหมือนกับว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ใช่บ่อทองของนางพันธุรัตน์ จำไว้ มันไม่ใช่แบบมาชุบชีวิตของเราด้วยกันเหมือนกับเรา อาบน้ำทอง แล้วมันจะชุบไปทั้งตัวเป็นทองไปทั้งตัวทั้งชีวิตเหมือนกับพระสัง นะเหมือนกับสังทอง นี่แหละ ปฏิบัติธรรมนี่มัน อาศัยที่เราต้องบ่มเพาะชีวิตจิตใจ เหมือนกับบ่มเพาะออกมาจากเนื้อเนื้อในมา เหมือนกับไม้ที่มีแก่นมันมัน มันก็แก่นมันต้องออกมาจากเนื้อใน มันไม่ใช่เราไม่ได้เพาะกับพีแต่เพาะเปลือกนะ เราเพาะเพื่อแก่นใช่ไหมเพื่อมันแก่น มันก็จะเกิดแก่นแท้ ขึ้นมา กับพีกับเปลือกมันเขาก็กระเทาะทิ้งเสีย นี่ถ้าเรามาปฏิบัตินี่ก็เหมือนกันนะ เอาใจใส่ดูแลตัวเองอย่างนี้ ครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อให้บุญกุศลเกิดขึ้นในใจของเราเนี่ยที่ว่าให้เป็นบารมี ให้เป็นบารมีธรรมแก่เรานะเกมิกานะ ให้เป็นบารมีธรรมแก่เรา ที่เราเรียกเทียนน้อยมันออกแก่นมันออกมาจากเนื้อในนะ แล้วมันก็จะเกิดผล เมื่อกับเราภาวนาเนี่ยมาปฏิบัติเนี่ย มันต้องออกจากใจของเราเอง ที่ว่าเราเรียกว่าสะสมบารมีนั่นแหละมาปฏิบัติธรรมได้บารมีอะไรบ้าง ได้ ปัญญาบารมีได้ ได้วิริยะบารมีความเพียรได้ ได้เนกขัมมะบารมีคือการบวชได้ ได้ศีลบารมีมารักษาศีลได้ ได้ทานบารมีคือการทำบุญทำทาน ได้ ได้สัจจะบารมีก็ได้ ได้ขันติบารมีไม่ได้ ได้อธิษฐานบารมีหมายถึงว่าตั้งจิตมั่นว่าเราจะทำเราจะปฏิบัติ ก็ได้อธิษฐานบารมี และเมตตาบารมีได้ไหมได้ ให้ฝึกลดละ ความโกรธความเครียดความพยาบาท กับใครๆที่เรามีความรู้สึก อาฆาตพยาบาทโกรธเกลียดชัง นี่ได้ได้เมตตาบารมี อุเบกขาบารมีได้ไหมได้ ปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ ไม่เครียดกับการที่เขาทำพูดคิดกับเราที่ไม่ดีเราก็ปล่อยวางเขาอโหสินะ มาปฏิบัติธรรมก็ต้องปล่อยวาง ความชั่วอะไรต่างๆที่เขาทำกับเรา ให้อโหสิให้ได้ให้ได้ อันเนี้ยถ้าเรามาปฏิบัติธรรมสองสามวันมันยังไม่ได้ผล ข้างหน้าก็ห้าวันเจ็ดวัน ทำทุกปีปีหนึ่งคนสองหนสามหนก็จะดีขึ้นใช่ไหม ไม่ใช่ว่าปีหนึ่งทำหนเดียว มันไม่รอดอ่ะ ถ้าปีหนึ่งเราภาวนา หนสองหนสามหนไปมันก็จะดีขึ้นนะ เอาใจใส่ดูแลตัวเองอย่างนี้ก็จะเป็นผลดีต่อเรานะ เขาเรียกว่ากรรมฐานแปลว่าการงานของจิต อะไรเป็นกรรมฐานก็คือกายใจเราเองเป็นกรรมฐาน เมื่อกายใจ ที่มีที่มันเป็นองค์ประกอบของชีวิตเราที่เราเรียกว่าขันธ์ห้ารูปนามขันธ์ห้าหรือกายใจนี้ เอามาเป็นที่ตั้งของสติ เอามาเป็นที่ตั้งของสมาธิและปัญญา มันก็จะทำให้กายใจนี้เป็นพระกรรมฐาน เป็นการประพฤติปฏิบัตินะ กินน้อยนอนน้อยพูดน้อยปฏิบัติให้มากนะ ขอให้เราเอาใจใส่ตัวแลตัวเองอย่างนี้นะ ขอ เราทุกคนประนมมือนะว่าตาม วิปัสสนากรรมฐาน ตามแนวสติปัฏฐาน มีสี่อย่าง หนึ่งกาย สองเวทนา สามจิต สี่ธรรม วิปัสสนากรรมฐาน ตาม แนวสติปัฏฐานสี่ หนึ่งกาย สองเวทนา สามจิต สี่ธรรม หนึ่งกาย สองเวทนา สามจิต สี่ธรรม กายเวทนาจิตธรรม กายเวทนาจิตธรรม กายานุปัสสนา เวทนานุปัสสนา จิตตานุปัสสนา ธัมมานุปัสสนา สาธุ เราทั้งหลายจงจำไว้นะว่าการเจริญสตินั้นจะต้องอาศัย อารมณ์สี่อารมณ์ฐานสี่ฐานคือหนึ่งฐานกาย การกราบ การเดินการยืนการนั่งการนั่งการ กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกอาการพองยุบ กิริยาอาการอิริยาบถน้อยใหญ่ตั้งแต่ตื่นนอนถึงหลับนอน ให้เรามีสติกับกาย กายไม่ใช่ว่าการเดินจงกรมนั่งสมาธิอย่างเดียว ทุกอย่างแห่งการเดินยืนนั่งนอนกินดื่มพูด หรือว่าทำกิจกรรมน้อยใหญ่ ให้เรามีสติอยู่กับอาการของกายกิริยาการของกาย นั่นแหละถือว่าเป็นการตั้งสติอยู่กับกาย ถ้าเราตั้งสติอยู่กับกายอย่างนี้ ไม่ปวดไม่ไม่ปวดไม่เจ็บหรือ มันก็ปวดเจ็บเนาะ ปวดเจ็บเหน็บชาไม่ขบอันนี้มันเป็นเวท หมายถึงว่าอันนี้คือเวทนา ความรู้สึก สุขทุกข์ดีใจเสียใจมันก็เกิด นี่คือเวทนา ก็ให้มีสติอยู่กับอาการของเวทนาอีกนะ ขึ้นจากฐานกายไปสู่ฐานเวทนาปวดเนาะเจ็บเนาะอย่างนี้นะ ชาหนอนมุ้ยหนออย่างนี้ แล้วก็อันที่สี่ขณะอันที่สามขณะที่เวทนาเกิดในใจเราคิดไหม คิดนั่นคิดนี่มีไหม มันก็คิดนะคิดชอบไม่ชอบฟุ้งซ่านรำคาญสงสัย อ่ะ ราคะจิตโทสะจิตโมหะจิตก็เกิดขึ้นกับเรา อันนี้เกิดสภาพจิตที่คิดนึก นี่เรียกว่าจิตตานุปัสสนา ให้มีสติกำหนดรู้ปล่อยวางละ อันที่สี่ธรรมานุปัสสนาหมายความว่า เมื่อเรามาบัดมาอยู่เมื่อเรามาจากบ้านเนี่ยมาที่วัด ที่เราอยู่บ้านเนี่ยอะไรทำให้เราทุกข์อ่ะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเห็นไหม เรามาวัดเนี่ยเรามาเราเอามาด้วยไหม เอาตาหูจมูกลิ้นกายใจเอามาด้วยไหม เราจะเอามาทุกที่วัดนะ <laughs> เรามาทุกที่บ้านพอแล้วเนาะ ให้เรามาที่วัดนี่ก็ให้มีสติกับการเห็นเห็นหนอได้ยินหนอ กลิ่นหนอรสหนอและสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งก็มีสติกำหนดเย็นหนอร้อนหนออย่างนี้นะ ถ้าชอบไม่ชอบฟุ้งซ่านรำคาญสงสัยเกิดขึ้น นิวรณธรรมเกิดขึ้นนะ เราก็มีสติกำหนดรู้ชอบใจหนอไม่ชอบใจหนอ ฟุ้งซ่านหนอรำคาญหนอสงสัยหนออย่างนี้ จะทำให้เราได้สติสัมปชัญญะขึ้นมา ได้ความดีขึ้นมาแต่ว่าวันสองวันเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะทำให้เราได้ประโยชน์เป็นเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันพระอีกนะเราไม่สอบอารมณ์นะแต่ว่าเราจะได้สอบอารมณ์สองวันหลัง นะ ขอให้เราได้ใส่ใจเอาใจใส่ดูแลตัวเองอย่างนี้ แล้วจะทำให้บุญกุศลเกิดขึ้น เรามาวันนี้ก็วันพรุ่งนี้วันพระ เราจะได้มีการรับตักบาตรเลี้ยงเทียนอะไรกันเราก็ได้ทำกิจกรรมร่วมคณะ เรา จะต้องใส่ใจเอาใจใส่ดูแลตัวเอง ในกิจกรรมอันนั้นน้อยใหญ่กินน้อยนอนน้อยพูดน้อยให้ปฏิบัติให้มาก ให้ดูแลเอาใจใจตัวเองอย่างนี้นะและจะก่อให้เกิดประโยชน์สุขผลแก่ชีวิตเราสืบต่อไปขออนุโมทนา